เอาตัวตัวเลยตัวเลย
เออมันมาเลยมันมาเลย เอาเลย
หยุดเลย
เอาเลย
น่ารักจังเลย
จับเลยเอาเอา
โอ้น่ารักมากเลย
มูนี่ something and
โยนนี่เลยเอาโยนแค่ๆเลยเนาะ
โยนช้าๆโยนช้าๆ นั้นได้เห็นนานๆน้องปีนช้าๆค่ะ
จืด
อ่าดีมากช้าๆค่ะ
ช้าๆค่ะ มาเลยมาเลยมาเลย เอาเลยเอาเลยเชิญเลยค่ะเอาเชิญเลยเชิญเลยจับสิคะ
ไม่รู้เรือเรือนู้นเขารู้ว่าเราเจอแล้ว
เขารู้แล้วว่าเราเจอเดี๋ยวเขาเข้ามา
อืม เอาเอาหันหันหันฝ่ายนี่เลยค่ะหันฝ่ายนี่เลย
โอ้มีกี่ตัวเหรอนี่ โอ้มันตัวเดียวนี้หรืออ๋อไม่
มานี่เลยเออ
สองตัว
ไม่คนละ
เอามาเลยมาเลย
อ๋อใช่อันนี้มีรู
เอามาเลย
ดอกปิดมีรู
จับเลยจับเลยก็จับหน่อยพระเอกเอาขอจับหน่อย
ตัวเองเรามาเจอปลาโลมาสีชมพูแล้ว
ตัวเองจับหน่อ ย จับหน่อยอ่ะ
โอ้สดสดคิว
เอาเลยจับเลยจับเลยเอาจับสิจับสิ
คิว
ปล่อยลูกกีฬาปล่อยปลาปล่อยปลา
เอาหายไปเลยค่ะ
โอ้ so cute
อ้าว จับช่วยดิช่วย
เอาอย่าอย่าอย่าตะแคงมากนะ อย่าตะแคง
เอากีฬาโยนมันโยน
จึงแล้ว
มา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 ไปไปไปต้อนรับเร็วยังไม่กี่ตัวแล้วไปเร็ว
โยนโยน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอา
ปลาน้อยไปปลาหมดแล้ว
เอามามาเลยมาเลย
โอ้
มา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  อ้าว มาแล้ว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 จับเลยจับเลย
ทัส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 
โอ้นี่เขาคุณจังนะเขาคุณจังนะ
ทัสทัสทัส
นี่นะคุณนะค่าตัวเป็นล้านนะเนี่ย
ไอ้ยะ